เด้อบัดทีนี้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทางไกลทางไก่ทางไทยทางลาวเพื่อนๆ YouTube ทั่วโลกนะคะ ก่อนอื่นนี่ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเพื่อนๆพี่น้องลุงป้าน้าอา ครอบครัวใหม่ของนิกนะคะ ที่ได้มาเป็นกำลังใจให้คำแนะนำคำปรึกษาด้วยดีตลอดมานิกก็ขอกราบขอบพระคุณไว้หลายๆนะคะ ก่อนอื่นเนาะจ้ะเนาะนิกก็จะมาเว้านัวหัวม่วนกับพี่น้องนั่นล่ะจ้าปัจจุบันนิกไปไสน้อช่วงนี้เฮ็ดหยังน้อกะมีตั้งแต่ลงคลิปสั้นๆลงคลิปกินแน่อันนั้นอันนี้แน่เนาะจ้ะเนาะบ่ได้มานั่งเว้าสู่พี่น้องฟังโดนแล้ว วันนี้นิกก็จะมาเว้าเรื่องราวเนาะจ้ะเนาะในเวลา1 ปีที่ผ่านมาสามีของนิกจากไปนี่นิกทำอะไรชีวิตเป็นความเป็นอยู่เป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะก็ก่อนอื่นเนาะจ้ะนิกก็ต้องมาขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านทุกคนที่นิกได้พ้อใน YouTube ในการทำช่อง YouTube ทำไมนิกต้องขอบคุณ เพราะว่ามันเฮ็ดให้นิกตื้นตันใจค่ะพี่น้อง อันคนเฮาเนาะเห็นแต่หน้าเห็นแต่ชื่อเห็นแต่เสียงก็เฮ็ดให้นิกมีความรู้สึกว่านิกอบอุ่นนิกมีความลึงสนิทสนมใกล้ชิดหรือว่ากล้าสิเว้าแบบว่าไว้เนื้อเชื่อใจแบบไม่รู้แบบว่ามันมีความรู้สึกว่าสนิทกันได้ยังไง ทั้งนี้ทั้งนั้นนิกก็ขอกราบขอบพระคุณไว้หลายๆค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้น่ะนิกป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ต้องกินยาทุกวันนี้ก็กินค่ะพี่น้องกะคือนิกได้เว้าเนาะนิกก็เป็นโรคความดันโรคอันไมเกรนโรคไซนัสแล้วก็โรคอันเขาเอิ้น panic attack บ่อยู่นี่พี่น้องอันบ้านเฮาก็หัวใจวายบ่ก็มาบวกกับซึมเศร้าโรคอัน neurology กับเกี่ยวกับทางประสาทนั่นล่ะพี่น้องก็เพราะว่าหยังว่าติเพราะว่าโรคที่มันเกิดขึ้นคือทุกคนได้รู้นี่แหละเนาะจ้ะเนาะนี่ก็ต้องปิดตัวลงปิดกิจการงานการก็บ่ได้เฮ็ดสามีก็เสียมานั่งอยู่บ้านมันก็คิดหลายน่ะพี่น้องบ่มีหมู่มีพวกเว้านำเนาะ บางครั้งพูดกับลูกสาวได้ทุกเรื่องจ้ะพี่น้องอยู่สวีเดนน่ะนะแต่บางครั้งบางทีเรื่องบางเรื่องเราก็ไม่อยากให้แม่เรารู้ว่าเฮาหัวเฮากังวลเฮามีเรื่องอีหยังแน่จังซี่นะคือต่อให้เราจะอ่อนแอแค่ไหน เราก็จะต้องเข้มแข็งในสายตาของแม่ของเรา เพราะว่านิกนี่ ต่อให้นิกไม่มีจะกินแม่นิกต้องมีกิน อันนี้คือความรู้สึกของนิกนะคะเนาะแต่ก็ที่ผ่านมาเราก็อยู่ได้มาโดยบ่ต้องกังวลนั่นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าเรามีงานเฮ็ดเนาะบัดทีนี้มาอยู่บ้าน เราไม่มีงานเราก็คิดนั่นแหละจ้ะพี่น้อง คิดหลายคิด ต่อไปเราจะอยู่ยังไง ค่าใช้จ่ายล่ะสิเฮ็ดจั่งใดน้อไหนจะมานั่งคิดนำสามีเพิ่นก็นั่นเนาะแต่คนเรามีพบมีจากมีเจอก็ต้องทำใจแต่ใหม่ๆมันก็ทำใจไม่ได้พี่น้องเลี้ยวไปทางใดจั่งซี้ก็เห็นรูปเห็นหยังจั่งซี้น้ำตามันเฮาบ่ได้ไห้ดอกแกพี่น้อง แต่ว่าน้ำตามันไหลออกมาเอง แล้วบัดทีนี้อันนิกก็เลยตัดสินใจ เก็บรูปเพิ่นออกเบิดเลยจ้ะพี่น้อง ช่วง2-3เดือนใหม่ๆเนาะก่อนนิกสิมาเฮ็ด YouTube นี่ล่ะ เก็บออกเบิด จะไม่มีรูปแฟนในบ้าน ก็จะฝาเผยหยังก็มาเริ่มเปลี่ยนแปลงบ้านใหม่พี่น้องแบบเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ ให้เฮามีความรู้สึกว่าเลี้ยวไปมุมนี้เขาเคยอยู่นี่เลี้ยวไปมุมนั้นเขาเคยอยู่หั้นจะไม่มีนิกก็พยายามเปลี่ยน แล้วก็มาได้ทำช่องมารู้จักผู้นั้นผู้นี้ได้เว้ามื้อนั้นมื้อนี้เว้ากับผู้นี้ไปเรื่องนี้เว้ากับผู้นั้นไปเรื่องนั้น เสียงหัวเราะรอยยิ้มเริ่มมี แล้วก็เริ่มไม่มีเวลาที่จะมานั่งอยู่เฉยๆพี่น้องบัดที่นี่มันก็ดีขึ้น ครั้งหลังสุดนิกไปเจอหมอ เพราะว่านิกต้องเจอเขาทุกเดือน เขาบอกว่าดีขึ้นทุกอย่างหมออยู่นี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เขาให้ฮอดคนมาอ่านสายตาเฮาพุ่นเด้อนิกก็บ่รู้เด้ตะกี้น่ะ เขาให้ไปอีหยังล่ะไปเข้าเครื่องตรวจตั้งแต่หัวเฮานี่นำเนาะแล้วก็จะมีพวกที่แบบว่ามานั่งเว้ากับเฮานั่งสอบถามอันนั้นอันนี้แล้วก็มามีคนมาดูตาเราด้วย เขาก็แล้วหลังจากนั้นบางทีเขาก็จะมีคนโทรมาที่บ้านมาคุยกับเรา เขาก็ให้ผลออกมาว่านิกดีขึ้น เขาก็ลดยาลงได้พี่น้องตะกี้เนี่ยโอ้ยตื่นขึ้นมาจะกินยาหยังแน่ นั่นแหละจ้ะก็คือที่ไปที่มานะจ๊ะเนาะจากนั้นมานิกกะ วุ่นวายเอกสารนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง ทุกอย่าง เพราะความที่เราอ่านก็ออกอยู่ เขียนก็ได้อยู่ เข้าใจก็เข้าใจได้อยู่ แต่ว่าตัวหนังสือทางธุรกรรมหรือว่าทางราชการนี่บางอย่างเราก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยได้อ่านมาก่อน แล้วอีกอย่างเฮาก็ต้อง ทุกอย่างมันใหม่หมดจ้ะพี่น้อง เฮาก็ต้องระมัดระวังในการอ่าน ในการทำความเข้าใจก่อนที่เฮาสิเซ็นลายเซ็นเฮาลงไปในแต่ละเอกสารเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่า อันสมองนี่มืดแปดด้าน เฮ็ดหยังกะ คือนิกได้เว้าลงไปหลายๆ คลิปแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยได้เป็นที่ไปที่มา เป็นว่าได้มีคอนเทนต์ได้เอามาเว้า เกี่ยวกับว่า อันสามีเสียแล้ว อีหยังเฮาได้แน่ อีหยังเฮาบ่ได้แน่ เฮาต้องไปจั่งใดมาจั่งใด ให้พี่น้องหลายๆ คนได้ฟังนำเนาะจ้ะ กะเวลามันก็ผ่านไปเร็วคักเนาะพี่น้อง วันเสาร์ที่แล้วก็ครบ 1 ปีพอดีของสามีจากนิกไปเนาะ เพิ่นได้จากนิกไปก็ นิกก็ได้ไปวัดจ้ะพี่น้อง ไปวัดที่ลอนดอน วัดพุทธประทีปนะจ๊ะ ก็เป็นวัดอารามหลวงของกรุงลอนดอนนะจ๊ะเนาะ กะเสด็จพ่อ ร.9 ละจ้ะ เพิ่นมาซื้อที่ดินแล้วก็ได้ทำวัดแห่งนี้ไว้นะจ๊ะ ประวัติก็จะมีหลวงปู่ดำ นี่ก็สาธุ อยู่ใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรท่านมาตลอด ก่อนนิกสิมาพี้นิกก็ได้ฮู้จัก นิกได้เว้าอยู่คลิปหนึ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ ได้รู้จักพี่คนหนึ่ง เพิ่นก็บอกว่าให้ขอพรกับหลวงปู่ดำ นี่แหละจะเป็นที่มาที่ไปว่า ถ้าเวลามีอะไรสำคัญสำคัญนิกจะไปไหว้พระ หรือว่าจะไปวัดนี้ แล้วก็วันนั้นก็โชคดีจ้ะพี่น้อง คือ three in one บ่ สามอย่างรวมกัน ก็ไปทำบุญครบรอบสามีเสียชีวิตนะจ๊ะเนาะ อุทิศบุญส่วนกุศลไปให้เขา แล้วก็ลูกชายวันเกิด มื้อวานนี้ วันที่ 27 แต่ก็ถือโอกาสทำบุญเมื่อวันเสาร์ไปเลย แล้วก็เป็นวันเข้าพรรษา ก็ได้มีโอกาสไปร่วมทำบุญตักบาตรเวียนเทียนรอบอุโบสถ กิจกรรมของทางวัดนะจ๊ะเนาะ เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว แล้ววันอาทิตย์ก็อยู่บ้าน ก็แก๊กๆ อยู่กับลูกนะจ๊ะเนาะ อาทิตย์เสาร์ แล้ว วันจันทร์เราก็ไปที่หลุมฝังศพของสามีนะจ๊ะเนาะก็ไปเปลี่ยนแปลงหรือว่าไปจุดธูปพาลูกไปเฮ็ดนั่นแหละจ้าก็พาลูกไปทักทายแต่ปกติก็ไปกันบ่อยอยู่จ้ะพี่น้องมันก็อยู่บ่ไกลเนาะจ้ะก็ขับรถประมาณ15นาทีจากบ้านกับหม่องโบสถ์ที่สามีไปอยู่เนาะให้ใส่คำนี่แหละจ้ะแล้วเมื่อวานนี่กะลูกชายวันเขาก็เลี้ยงวันเกิดเพื่อนๆเขาเราก็ไม่ได้ออกไปกินข้าวนอกบ้านกันจ้ะพี่น้องก็นิกก็ทำกับข้าวก็มีหลายอย่างจ้ะพี่น้องมีไข่พะโล้มีปลานึ่งซีอิ๊วแต่อาหารจานพิเศษที่ทุกคนสั่งมาคือขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นปลาขอโทษจ้ะ <laughs> กะมีอย่างอีกละบัดที่นี่มีแกงเขียวหวานเนื้อมีปลาราดซอสมะขามมีผัดหมี่เหลืองส้มตำส้มตำนี่ก็ส้มตำปลาร้าค่ะแต่ว่าปลาร้าที่ต้มแล้วหมู่เพิ่นก็มา12คนพุ่นล่ะพี่น้องก็กินอาหารโอ้ยอร่อยทุกคนก็เอิ้นมามี่มามี่นั่นล่ะอร่อยมามี่ก็กินข้าวกันเขาก็กลับกันเที่ยงคืนพุ่นล่ะจ้ะเมื่อเช้านี้ตื่นมากะอุ้ยพี่น้องตะลึงเพราะว่านี่ขอตัวไปนอนก่อนปล่อยให้เขากินกันตะลึงเฮียนเมียนเอี่ยมพี่น้องเมียนเอี่ยมอ่องเลยเอาโอ้ว่ะก็เลยโทรไปถามลูกอันวันเกิดนี่วันเกิดลูกชายคนโตได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดอยู่เฮียนแม่เพราะว่าอันเพิ่นว่าแม่จังบ่ได้ขนอันนั้นอันนี้จังซี่นะจ้ะอันเพราะว่าเวลาจะกินอาหารไทยอีหยังจังซี่นะเพิ่นจะนัดหมู่เพิ่นมานี่อันตื่นขึ้นเอ้าชุเก็บชุเมียนให้แม่เบิดก็คือเพื่อนๆเขานั่นแหละจ้ะเขาก็พากันเก็บกันเมียนเบิดโอ้เด็กน้อยฝรั่งนี่มันก็ฮู้จักคิดอยู่ตัวนี่ว่า <laughs> หรือว่าเป็นเพราะนิกบ่นไม่รู้เพราะว่าถ้าเพื่อนๆลูกๆมานี่นิกจะใช้แบบว่าเหมือนเมืองไทยบ้านเฮาเนี่ยกินแล้วฮู้จักล้างฮู้จักเมียนเด้ออะไรประมาณนี้นะจ๊ะเขาก็คงจะคิดว่าประเพณีไทยเราอย่างเงี้ยรองเท้านี่ต้องถอดอย่าไม่ใส่ยางน้ำบาดแต่เราก็บอกเขาแล้วก็อธิบายเขามาเรื่อยๆเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เขารู้จักกันมาตั้งแต่หลายปีแล้วจ้ะพี่น้องนั่นแหละจ้ะนี่ก็เป็น ช่วงระยะเวลาเนาะจ้ะเนาะ 1 ปี นิกก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกจ้า ก็อยู่บ้าน ก็เว้ากับพี่กับน้องทาง YouTube เฮ็ดคลิปไปแหน่ ปลูกผักนี่ล่ะพี่น้อง ก็เป็นครั้งแรกเนาะ 21 ปี ได้ปลูกผัก ทำสวนผัก ก็ดีใจพี่น้อง นั่นก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ในช่วง 1 ปีของนิก ได้มามีโอกาสมาอยู่บ้าน เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน ผักอิหยังที่นิกบ่เคยได้ปลูก นิกก็ได้ปลูก แล้วก็ได้กินด้วยพี่น้อง ปีหน้านี่สิเอาบักเต็มที่เลย เพราะว่ารู้แล้วว่ามันได้ผลผลิต แล้วมันก็บ่ได้ยากเท่าที่ควร แล้วบางอย่างที่เราคิดว่ามันปลูกไม่ขึ้น ปลูกไม่ได้ที่นี่ มันก็ปลูกได้พี่น้อง แล้วก็ทุกอย่างเอกสารของสามี นิกก็ได้เว้าไปให้พี่น้องฟังแล้วเนาะ ว่าเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปชีวิตมันก็ต้องเดินหน้านะจ๊ะพี่น้องเนาะ แต่ถ้านิกยังอยู่อย่างระมัดระวัง ยังบ่แบบว่าสุรุ่ยสุร่าย ให้ใช้คำนี้ซะเนาะจ้ะเนาะ นิกก็คิดว่านิกก็คงจะอยู่ได้ไปเรื่อยๆ แต่นิกก็บ่ได้คิดว่าสิมานั่งอยู่เฮือน บ่หาเงินมาเพิ่มหรืออิหยัง นิกก็บ่ได้คิดจุดนั้นนะคะ คิดอยู่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นิกยังไม่พร้อม นิกมาอยู่อังกฤษ 21 ปีนี่ นิกไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานอะไรหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง นิกก็ไปทำงานแรกของนิก นิกก็เคยบอกให้ฟังว่านิกไปทำแค่เป็นอยู่ในครัวนะจ๊ะเนาะ ล้างจาน ซอยเพิ่นหั่นผักหั่นหยังนี่ล่ะ มันก็ไม่ใช่งานประจำค่ะ ก็ไปเฮ็ดแค่เสาร์อาทิตย์ แล้วก็ไม่ใช่ช่วงเวลานาน แล้วหลังจากนั้นนิกก็ไปเปิดร้านไทยสปาเป็นธุรกิจของตัวเอง ก็ยาวมา 13 ปีเนาะจ้ะ ก็นิกถนัดตรงนั้น นิกก็เลยยังไม่อยากไปหางานอันอื่นทำ นิกก็อยากจะรออีกสักพักหนึ่งว่าถ้าเกิดอะไรมันขึ้น นิกก็อาจจะหาทำเลดีๆ แถวในเมืองที่นิกอยู่นี่อาจจะไม่ได้ไปเปิดแบบเป็นร้านใหญ่โตเหมือนเดิม หรืออาจจะไปเช่าห้อง หรือว่าก็หาทำเลอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนิกว่าถ้านิกอยู่อย่างประหยัดไปก่อน หรือว่าอยู่แบบนี้ไปก่อนก็บ่ได้ลำบาก ก็ใช้คำว่าอิหยังล่ะพี่น้อง เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์บาทหนึ่งสลึงหนึ่งนิกก็ไม่ได้ใช้จ่าย เสาร์อาทิตย์เท่านั้น เพราะว่า นิกไปซื้อกับข้าว ทุกวันนี้ก็ที่นิกใช้จ่ายก็คือค่ากับข้าว ค่าน้ำค่าไฟก็คือบิลในบ้านเท่านั้นเอง นอกจากเนาะเราแล้วบิลในบ้านเราก็ set up direct อยู่แล้วให้มันออกจากธนาคารเราไปแทบทุกอย่างอยู่แล้ว มันกะเฮาก็รู้ก็คือนิกเว้าว่านิกฮู้ว่าแต่ละเดือนค่าใช้จ่ายนิกเท่าไหร่ แต่เมื่อก่อนก็เสื้อผ้าอันนั้นอันนี้เฮาก็ว่าไปน่าจะช่วงนี้เราไม่ได้ไปไหนเราไม่ได้อะไรเสื้อผ้าที่เรามีเราก็เก็บมาใส่ก่อนเผลอๆนิกอาจจะไปขายเปิดท้ายขายบูธด้วยจ้ะพี่น้องอยู่นี่เขาเอิ้น car boot sale ก็คิดชวนลูกอยู่ เพราะว่ามันมีหลายอย่าง แต่ก็เก็บให้การกุศลเขาก็เยอะอยู่นี่เพิ่นเอิ้น charity นะจ๊ะเนาะก็หลายอย่างอยู่จ้ะกะนี่แหละจ้ะพี่น้องก็คลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะก็มาทักทายมาอัปเดตชีวิต ทั่วไปของนิกให้พี่ให้น้องฟัง ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิกแหน่เด้อจ้าผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้นิกแน่สิได้ฟังหรือว่าถ้ายังไงก็กลับไปดูคลิปเก่าๆนิกก็ได้นะจ๊ะเนาะสิได้ฮู้ว่ายายนี่มานั่งเว้าแวบๆนี่เว้าอีหยังบ่เข้าเรื่องเข้าราวผัดสิว่าเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ